สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตล่าสุดฉวีวรรณ บุญปรกในวัย หกสิบสี่ ปีต้องบอกเลยว่าเป็นดาราอีกท่านหนึ่งที่แฟนๆต่างให้ความสนใจฉวีวรรณ บุญปรกอดีตดาราหนังที่ปัจจุบันยังสวยและก็ดูดีในวัย หกสิบสี่ ปีเธอห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานเจ้าตัวหันไปเอาดีด้านธุรกิจพร้อมกับได้ออกมากล่าวว่าทำธุรกิจวายรวยกว่าเป็นดาราในสมัยก่อนศิลปินที่มีสัดส่วนอวบอั๋นอกเป็นอกเอวเป็นเอวจะได้รับฉายาจากสื่อมวลชนหรือต่อมาฟังดูดีเหมือนฝรั่งหน่อยซึ่งในยุคนี้สรรพนามที่ฟังแล้วดูอย่างกับว่าเห็นผู้หญิงเป็นเหมือนวัตถุทางนี้ไม่ได้เห็นใครใช้กันมานานแล้วแต่ในยุคนั้นคุณฉวีวรรณ บุญปรกของไทยที่ใครๆก็รู้จักในยุค แปดสิบ นั้นฉวีวรรณชนชั้นบุญปรกหรือที่คนใกล้ชิดสนิทเรียกเธอว่าน้อยเธอเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ที่เธอพูดว่านามสกุลของเธอในความเป็นจริงแล้วนั้นบุญปกแต่คนชอบเขียนผิดก็เลยเลยตามเลยเลยเปลี่ยนเป็นบุญปรกมาจนกระทั่งปัจจุบันเธอย้ายตามพ่อแม่มาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์และเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนท่าผลจนกระทั่งจบป เจ็ด ที่เด็กๆในยุคนี้อ่านแล้วอาจจะมีงงผสมคำๆว่ามันคือชั้นอะไรหลังจากนั้นคุณน้อยฉวีวรรณได้เข้ากรุงเทพมาศึกษาต่อในชั้นมศหนึ่งที่โรงเรียนสันติสุขจนถึงจบมศสามแล้วมาต่อโรงเรียนดุสิตพาณิชยการแต่เรียนไม่จบเอาแต่เที่ยวเตร่ไม่เรียนหนังสือเริ่มไปสู่วงการจากการประกวดนางงามอัสสัมชัญแต่ขอถอนตัวเพราะถูกสปอนเซอร์เบี้ยวเงินต่อจากนั้นเข้าประกวด Miss Thailand Universe ที่จัดโดยคุณศักดิ์จาตุรจินดาเพื่อหาตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลซึ่งในตอนนั้นงดจัดการแข่งขันนางสาวไทยคุณน้อยฉวีวรรณเข้าแข่งขันในคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหรือพศสองห้าสองสองและได้รองอันดับสามมาครองก่อนที่จะประกวด Miss Thailand Universe อีกครั้งในปีคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ซึ่งผู้จัดอนุญาตให้แข่งขันซ้ำได้และเธอขยับได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมาครอบครองหลังจากนั้นคุณน้อยฉวีวรรณได้เริ่มใช้ชีวิตในฐานะสาวงามรวมถึงนางแบบให้กับคุณศักดิ์จาตุรจินดาครั้งหนึ่งเธอเคยไปเดินแบบที่อาหรับให้กับห้องเสื้อเบต้าของคุณเบต้ามัตสึดะดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นในไทยจนถึงกลายเป็นข่าวว่าคุณน้อยผิวชนชั้นเป็นนางแบบรุ่นเดียวกันกับคุณคนางดำรงฝึกหัดคุณติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์คุณตุ๋ยนวลปรางตีชิดและคุณลินดาคาทันเจริญนอกจากเป็นนางแบบแฟชั่นแล้วคุณน้อยฉวีวรรณขึ้นปกนิตยสารต่างๆรวมทั้งนิตยสารสำหรับชายหนุ่มอย่างหนุ่มสาวของคุณปกรณ์พงวราภาคนที่แนะนำให้เธอรู้จักกับคุณไกรคันชิตดาราดาวร้ายที่มีชื่อเสียงรวมถึงจากนั้นคุณไกรได้พาเธอไปฝากกับคุณวินิตภักดีวิจิตรผู้สร้างผู้กำกับหนังไทยที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวแฟนขอบคุณค่ะ